ครับ สวัสดีพี่น้องชาวเวา สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เขามารับชมคลิปครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวหนุ่มลงท่งวาไรตี้ที่พาพี่พาน้องไป อ่า ปล่อยว่าวขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ อ่ายี่สิบสองครับผมมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ อาจารย์หลายท่านทาง Facebook เพิ่นกะ เอาขึ้นกันแล้วนะครับผม บ่าวหนุ่มมาลองเอาขึ้นเบิ้งนะครับผมเอาสิเป็นยังไงไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง พี่น้องคนปล่อยกะ พร้อมแล้วนะครับ เป็นไงมาลุ้นกันพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ขึ้นชั้นแห้งครับ เมาหนุ่มเฮ็ด เขาร้อยโพดนะครับ ตอนนี้นาดูนสารคาม ล่มไปทางทิศเหนือครับพี่น้องถ้าพี่น้องสิแล่นแล่นไปทางทิศ ใต้นะครับ เขามันลอยพี่น้องวาวบดูดเลยนะครับ มีบางจังหวะที่ดูดแล้วก็ค่อยๆปล่อยไปครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรประมาณห้าสิบเมตรครับ เป็นเวียดนามขนาด ร้อยสี่สิบเซนครับพี่น้อง บรูเห็นบ่นอนะครับ ของค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสองครับผม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง ลมร้อนครับบ่ได้ใส่สนูนะครับพี่น้อง อ่าบ่าวหนุ่มบ่ใส่สนูนะครับ อาใส่สนูเฉพาะยามในฤดูกาลลมหนาวนะครับ เอาละปล่อยไปเบิ่งพี่น้องเขาจะไปบ่นะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เอาซะหอบเลยนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นแล้วมัน อ่า ขึ้นแล้วมันไหน อันนี้พี่น้อง มันขึ้นสั้นโพดนะครับ เขามันลอยโพดมันพับนะครับ อ่าบอกถึงว่าขึ้นไม่รอบสองนี่ครับพี่น้องนี่ ครับ ขึ้นมันที่เรียบร้อยแล้วปล่อยไปไกลเติบแล้วนะครับอาจจะมองบ่เห็นพี่น้องครับ บ่รู้เห็นบ่นะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามค่ำคืนครับผมปล่อยเบายามค่ำคืนพี่น้องครับ เย็น เย็นแบบร้อนๆครับพี่น้องลมร้อนนะครับตอนนี้ลมไปทาง ทิศเหนือครับพี่น้อง ทางทิศเหนือครับแล่นไปทางทิศใต้พี่น้องนะครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผม อ่าบ่าวหนุ่มลงท่งวาไรตี้กะ ขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนนะครับผมฝากพี่ฝากน้องกดติดตามครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวหนุ่มอ่าลงท่งวาไรตี้ต้องขอลาพี่น้องไปสักก่อนนะครับผมสวัสดีครับ มันมืดพดพี่น้อง <laughs>